มาฝากดีกว่าเรามาฝากซีรีส์ของเราดีกว่ามา
อะไร
เป็นไรอ่ะ เป็นไร
ก็เดี๋ยวไม่ได้ซีน
เออเดี๋ยวไม่มีซีนเดี๋ยวไม่มีซีนแกมันไม่มีซีน
ลำบากเขาให้แหงนกล้องมาอีกเนี่ย
ไม่เรามัน
ก็ เอานี่นะพี่ ก็
กล้องนี้กล้องกว้างค่ะ แกมองกล้องกว้าง
ฝากทุกคนติดตาม Love Sick 2024 ด้วยนะครับ ก็สามารถรับชมได้ที่ช่อง 9 กด 30 เวลา 5 ทุ่มทุกวันอาทิตย์ครับ
ครับ
ก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่ช่องทาง YouTube Tier 5 Fun นะครับ แล้วก็ฉบับ
ครับ
uncut ดูได้ที่ iQIYI นะครับไปสมัครกันเยอะ
ครับ เออเราไม่เหลืออะไรให้อัลมอนพูดเลย หน่อยว่า โอ้โห ตอนอยู่กับพี่กิตแบ่งให้พี่กิตพูดบ้างปะ ฮะ
อ่ะ
ตอนอยู่กับพี่กิตแบ่งให้พี่กิตพูดบ้างไหม
พี่กิตไม่พูดพี่
แล้วโอ้ อัลมอนเอาอัลมอนฝากหน่อยอัลมอนฝากซีรีส์
ฝากนะครับ Love Sick 2024 ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
โอเค เออ
อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะ
เอ
สมัครกันโอ้ยเยอะๆเลย
อ เออ
รักทุกคนนะครับผม
เออ
ใช่ก็รักผมก็รักทุกคนเหมือนกัน
เออฮะเมื่อกี้พูดไปแล้วว่ารักทุกคนเราก็รักทุกคนเหมือนกันคืออะไร
ฮะ เราคัดดีกว่าไหมพี่
เราคัดไหม
น่าสนใจ
เออเออโอเคบ๊ายบาย
ได้